เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ เรื่องมีอยู่ว่า เราไปเที่ยวแล้วบรรทุกของ ติดซุ้มครับ บรรทุกของของไปเที่ยวเนี่ย เจอหลุมหน่อยตกหลุมหน่อย โดนครับ บางคนโดนล้อนะครับผม เพราะฉะนั้น วันนี้จะตั้งใจว่าจะเอาขึ้นสักนิ้วหนึ่งน่าจะกำลังดีครับเดี๋ยวดูความสูงของตัวเดิมก่อน มาดูใกล้ๆกันครับ มา มาดูความสูงเดิมก่อน วัดง่ายๆเลยเนาะ ตลับเมตรนี่แหละ จากยางง่ายดี ยางบนสุดเนาะ ยางบนสุดนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งตอนนี้นะครับ ตัวยางกับซุ้มล้อเนี่ยห่างอยู่ซิ้วนิ้วสักนิ้วครึ่ง ผมอยากเอาขึ้นไปอีกสักนิ้วหนึ่งเพื่อที่ว่า เวลาบรรทุกของอ่ะ แล้วก็เวลากระเด้งหรือตกหลุม ผมว่าน่าจะพอดีกันนะ เวลาที่เราบรรทุกของไปมันจะลงมาอีกใช่ไหมอ่า เราเลยคิดว่าน่าขึ้นอีกสักนิ้วน่าจะต้องนิ้วนึงก็น่าจะต้องเป็นสองนิ้วครึ่งนะครับ ถ้าว่าเป็นสองนิ้วครึ่งพอดีทั้งหมด เดี๋ยวเรามาลองทำดู ตอนนี้เราจะ ทำโดยการยกสูงโดยการใช้โตงเตงที่เราสร้างเองทำเองขึ้นมานะครับ อืม จะดูที่ว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมนะครับ ดูกันนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ววันนี้ช่อง RAY RC ครับ วันนี้ มีเรื่องให้ทำกันอีกแล้วนะฮะ แม่ ยังไม่ได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไปเที่ยวกันรอบสองรอบนะครับ ก็มีการขนของขึ้นรถ ปรากฏว่า ซุ้มล้อนะครับ กับตัวล้อเนี่ยมันเสียดสีกันอ่าเนื่องจากว่าด้วยความที่ว่ารถมันเตี้ยไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เราก็บรรทุกของเยอะเกินไปด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยรอบนี้เราจะมี การทำเขาเรียกว่ายกสูงรถขึ้นเนี่ยยกสูงรถอะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะจะจะใช้วิธีการทำด้วยวิธีการ ใช้ทำโตงเตงหลังขึ้นมาใหม่นะครับผมโตงเตงหลังเนี่ยมันเป็นยังไงอยู่ส่วนไหนของรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับ ว่าส่วนเดิมๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่ที่เราจะทำเข้าไปใหม่เนี่ยหรือว่าเราทำเอง modify ขึ้นมาเองเนี่ยซึ่งตัวเราเองก็สามารถทำเองได้ DIY เองได้นะครับ จากเหล็กแผ่นหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเหล็กเพจหรือว่าแผ่นเพจเหล็กนี่แหละจะเอาความหนาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตัวท่านเลยนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแบบว่าโอ้มันหนาเกินไปมันดูเทอะทะเกินไปไหมอ่าอย่างผมเนี่ยผมเน้นเรื่องของการบรรทุกของนะครับ ก็เลยต้องเน้นหนาหน่อยนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องความปลอดภัยด้วยดีกว่านะครับ ผมสบายใจที่เลือกเหล็กที่หนานะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าทำทีเดียวแล้วมันก็จบนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าของเดิมนั้นความหนาความบางเป็นอย่างไร รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ตามไปดูกันครับ โตงเตงหลังนะครับถ้าเป็นรถตระกูลแหนบนะครับแหนบหลังนี่นะครับขับหลังเนี่ยนี่ครับ เห็นไหมเห็นแหนบไหมครับนี่แหละครับแหนบ โตงเตงก็คือตัวนี้นี่นะครับ อ่าดูครับ เห็นไหมครับมันจะมีเหล็กเห็นไหมฮะ เป็นเหล็กแบบนี้มีด้านนี้นะครับแล้วก็มีด้านนี้นะครับผม อืมพาไปดูฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเอ่อของเดิมนะครับมันมันมันเตี้ยไปเห็นไหมมันสั้นนะครับผมจะทำอ่ายุเหมือนว่าให้มันสูงขึ้นก็คือต้องทำโตงเตงใหม่นะครับหรือว่าหาซื้อใหม่นะครับพูดง่ายๆแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าหาซื้อเนี่ยผมมองว่ามัน มันอาจจะไม่แข็งแรงเท่าเหล็กตัวนี้ความความหนามันไม่ได้เยอะ ไปกว่านี้เลยผมก็เลยอยากได้เหล็กที่มันหนาผมอยากให้มันปลอดภัยกว่านี้ครับเลยว่าเลือกว่ามา DIY เองดีกว่าอ่านะครับแล้วก็มันอีกอย่างหนึ่งสาเราสามารถปรับระดับตัวมันเองได้ด้วยนะครับเราเลือกระดับที่เราจะเอาสูงต่ำมากนะครับ นี่นี่แหละคือโตงเตงนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดู รูปร่าง มันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตอนถอดออกเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันอุปกรณ์ใช้อะไรบ้างในครั้งนี้นะครับ เห็นโตงเตงแล้วเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือกันรอบนี้ใช้เครื่องมือเยอะ ประมาณพอสมควรแล้วก็ใช้เรียกว่า ใช้เท่าที่เรามีนะครับใช้เท่าที่เรามีให้มันเกิดประโยชน์มากได้ที่สุดนะครับแล้วก็ทำงานใน DIY ในครั้งนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวไปเตรียมเครื่องมือกันไปดูกันครับ มาเลยครับ พูดถึงชิ้นแรกนะครับที่เราจะต้องไปซื้อเลยนะครับก็คือเจ้าแผ่นเพจนะฮะนี่หรือแผ่นเหล็กนี่เองนี่สำหรับการ DIY ครั้งนี้นะครับทั้งหลังเนี่ย ของผมโตงเตงหลังผมเป้าหมายคือแข็งแรงและทนทานผมเลือกใช้เหล็กขนาดเก้ามิลนะครับ นี่นะครับเกือบเซนนะครับผมหนาความหนาเก้ามิลนะครับ นี่ผมไปซื้อเลยที่ไทยวัสดุก็มีนะครับผมซื้อมามันจะเป็นมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะฮะอันนี้ผมตัดมาแล้วบางส่วนนะครับนี่มันจะมาเป็นแผ่นอย่างนี้แหละเนี่ยแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้เลยอ่าอ่าแล้วทีนี้คุณก็อยากได้ขนาดไหนนะครับเนี่ยตัด mark เอาไว้ mark เอาไว้อันนี้ผมตัดไปบางส่วนนะยังไม่หมดเดี๋ยวผมก็ต้องมาตัดเหมือนกันครับนี่ยังไม่หมดเลย เห็นไหมครับเป็นเหล็กแผ่นอย่างนี้เลย หนาๆเลยครับอืม นะอย่างนี้นะครับ ดูกันครับ ต่อไปก็คือขาดไม่ได้น็อตนะครับน็อตโตงเตงซึ่งเราต้องซื้อใช้เป็นน็อตใหม่นะครับเพราะว่าเหล็กเราหนาขึ้นนะครับน็อตเดิมมันสั้นนะครับเราก็ต้องซื้อให้มันยาวขึ้นไปอีกสักหนึ่งเซนอ่าไม่ใช่หนึ่งเซนดิประมาณสองเซน สองถึงสามเซนเลยนะครับผม ยิ่งใช้เหล็กหนาๆนี่ต้องซื้อเผื่อหน่อยนะครับผม นี่ก็ซื้อได้ตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปเลยนะครับถือของเดิมไปก็ได้แล้วก็บอกว่าพี่เอาทรงแบบนี้ครับแต่ว่าเอายาวกว่านี้หน่อยสักอีกสักสองเซนหรือสามเซนได้ไหมแน่นั่นแหละครับอีกหนึ่งอย่างที่แนะนำนะครับถอดมาแล้วเนี่ย ยางแหนบหลังหูแหนบหลังอาจจะเสื่อมนะครับผมแนะนำว่าไปซื้อมาใหม่รอเอาไว้เลยก็ดีนะครับเพราะท่านสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ลูกละ สี่สิบบาทหรือสี่สิบห้าบาทเนี่ยนะฮะแล้วแต่รุ่นนะฮะอืม นั่นแหละครับ ถุงมือนะครับเตรียมมาเลยครับเครื่องมือประแจนะครับสักหนึ่งชุดนะฮะ อ่าอุปกรณ์งัดแงะนะครับจับนะครับเดี๋ยวต้องมีการเชื่อมกันด้วยแล้วก็อาจจะมีระบายบ้างมีจับเชื่อมนะครับแล้วก็แม่แรงในการถอดเข้าออกนะครับตู้เชื่อมยังไม่ได้แกะเลย <laughs> ห่อมานะฮะจากบ้านปทุม อ่าแล้วมีเชื่อมด้วยขาดไม่ได้เลยนะครับนี่เลยฮะ ตัด ตัวตัดเหล็กแล้วนี่แหละเดี๋ยวต้องไปซื้อใบใหม่ครับ เล็มมาเยอะละใบเหลือกระจ้อยร่อยแล้วก็เจาะครับสว่านไฟฟ้าครับผมนี่ ไปแล้วครับขาดไม่ได้คือดอกสว่านเหมือนกันนะเจาะดี อันนี้เจาะดีมากนะผมซื้อมา รู้สึกว่าตอนนั้นมันสามร้อย สามร้อยกว่าบาทสำหรับเจาะอย่างเดียวนะแม่งเจาะเข้าทุกอันเลยอันนี้แนะนำเลยชุดนี้ สุดยอดมากเลยนะเนี่ยผมซื้อไว้สองชุดเนี่ย อืมแล้วก็สำรองไว้คือมีชุดบล็อกอีกหนึ่งชุดครับผมใช้ไม่ใช้ผมก็จะมีเอาไว้ตลอดนะครับ ส่วนไฟฟ้าอ่ะเล็กๆน้อยๆอาจจะต้องได้ใช้บ้างนะครับประมาณนี้ประมาณนี้สิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการทำงานได้มีการตัดเจาะเหล็กนะครับผมแนะนำว่าหนึ่งอย่างนะครับถุงมือนะครับเป็นถุงมือคุณจะแล้วแต่เลยดีกว่าผมก็ได้นะของผมเน้นประหยัดผมมีอยู่แล้วผมก็ใช้ถุงมืออันนี้แหละแล้วก็เวลาตัดเหล็กนะครับ ควรมีแว่นนะครับผมอันนี้มันเป็นแว่นผมครับนะแว่นวิบากมาก่อนมันก็อาจจะแบบ ใช้ตัวนี้ไปเลยอะไรเงี้ยครับมีอยู่แล้วหรือว่าแว่นตาก็ได้ครับไม่ซีเรียสเวลาตัดเพราะว่าพวกนี้มันช่วย safety นะครับร่างกายของคุณนะครับผม แล้วก็เผื่อเวลาตัดแล้วมีเศษเหล็กอะไรมันสามารถกระเด็นเข้าตาของตัวคุณเองได้นะ safety กันหน่อย safety กันหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมเวลาตัดเนี่ยจะมีไหมผมก็ใส่หมดนะครับตัวกาดกันใบเห็นไหมครับอืมใครจะว่าโอ้ไม่เห็นจะต้องใส่ก็แล้วแต่คุณนะฮะแต่ผมเตือนเอาไว้ก่อนว่าแนะนำว่าใส่ดีกว่าอืม ประมาณนั้น ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวดูขั้นตอนกันนะฮะว่าทำยังไงกันบ้างนะ ไปเรื่อยๆแบบเร็วๆ ก่อนอื่นเรามาเตรียมชิ้นงานกันครับผมวัดขนาดกันครับผมเอาขนาดความกว้างนะครับนิ้วครึ่งนะครับผมสี่ชิ้นนะครับนี่นะฮะนี่สภาพตอนเสร็จแล้วนะครับส่วนความยาวนะครับผมเอาที่เจ็ดนิ้วนะครับตามรูปเลยนะครับผม หลังจากวัดขนาดกันเสร็จแล้วนะครับก็มาเตรียมตัวนะครับเจาะนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับตามตำแหน่งที่ท่านมาร์กเอาไว้นะครับทำงานสะดวกกว่านะครับผมเจาะก่อนเลยครับ หลังจากเจาะเสร็จแล้วก็นำมาตัดนะครับไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบครับผม มา ตัดเหล็ก เสร็จแล้วนะครับ มาดูกันอีกทีนะฮะหลังจากที่ ตัดเหล็กแผ่นเพจออกมาแล้วนะครับ เนี่ย สองข้าง ถ้าทำสองข้างก็ต้องใช้สี่ชิ้นนะครับเพราะว่าข้างเดียวประกอบเสร็จจะเป็นอย่างนี้นี่ของเดิมนะ นะครับ เอาละอ่ะมาดูของเดิม นี่คือของเดิมครับเห็นไหมครับ คุณเห็นอะไรไหมครับ นะฮะ อ่า บางๆนะครับผมนะครับเออของ standard ไม่ใช่ว่าของ standard ไม่ดีของ standard ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์การใช้งานของผมแค่นั้นเองผมเลยมาทำใหม่ของผมนะครับอืม ผมต้องการให้รถสูงขึ้นหนึ่งนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ เจาะรูนะครับเห็นไหมฮะนี่ ให้สูงขึ้นจากเดิมหนึ่งนิ้วเห็นไหมครับอ่า อ่าตอนนี้อาจจะดูหน้าตาแปลกๆหน่อยนะทำไมโหพี่ทำยาวขนาดนี้ผมทำเผื่อเพราะผมทำตัวนี้เนี่ยผมกะความตั้งใจผมนะ กะว่าทำรูเดิมได้ด้วยและกลับมาใช้รูเดิมในระดับเดิมก็ได้หรือเตี้ยกว่าเดิมก็ได้นะครับแล้วสูงกว่าเดิมจากที่ผมอยากจะให้สูงขึ้นอีกนิ้วนึงหรือเป็นสองนิ้วหรือนิ้วครึ่งไปอีกก็ได้เหมือนกันนะครับผมอยากให้มันอยู่ในตัวนี้เวลานั้นผมก็แค่สไลด์น็อตนะ ดูครับ ความแตกต่างนะครับ อ่า แล้วแต่ท่านจะเลือกสะดวกใช้วัสดุนะครับว่าท่านจะใช้เหล็กเป็นอะไรดีนะครับอืม อยากจะใช้บางกว่านี้ก็แล้วแต่นะฮะเนี่ย แล้วแต่ท่านไป รูปร่างหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ดูนะ พอทำปุ๊บ จะใส่ให้ดูอ่ะข้างนี้ก็ได้ นี่ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับอืม ปึ๊บเห็นไหม นี่ ป้าบเห็นไหมครับอ่าดูครับ อ่าดูนะฮะ ของเดิมก ของผมที่ DIY ขึ้นมานะอ่ะสูงขึ้นอีกหนึ่งนิ้วนะโดยประมาณนะจากสายตาดูรูปก็น่าจะเห็นนะครับ นี่ อ่ะทำเสร็จแล้วนะครับแนะนำเพื่อนๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับเพื่อความปลอดภัยอ่าละตรงนี้ผมแนะนำแบบนี้ ด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นตายตัวแล้วเวลาเราใส่ปึ้งเข้าไปนะครับด้านนี้เนี่ยผมแนะนำว่าแต้มนะครับโดยเฉพาะหัวข้างบนเนี่ยหัวบนที่เขาเรียกว่ามันไม่มีการสไลด์ไปไหนแล้วเนี่ยคุณควรแต้มนะครับนะเชื่อมนั่นเองเชื่อมไว้ปึ๊บปึ๊บหน่อยเพื่อที่น็อตมันจะได้ไม่ขยับนะครับแล้วก็ไม่ถอนหนีไปไหนด้วยส่วนรูถ้าใครคิดว่าโอ้ฉันยังต้องสไลด์อยู่ยังหาที่ไม่ได้ไม่ต้องแต้มก็ได้นะครับสำหรับรูนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าโอ้มั่นใจละอันนี้แหละยกสูงเท่านี้โอเคดีมากเลยชอบตรงนี้แหละก็แต้มมาได้นะครับไม่ผิดอะไรนะครับแต้มมาแล้วอยากจะ ขยับอีกก็แค่ไปเจียออกแค่นั้นเองครับแต่ผมว่าแต้มมันมันปลอดภัยกว่าแค่นั้นเองอืม นะใส่เข้าไป แล้วก็เวลาขันนะครับขันน็อตเข้าไปนะครับของเดิมมามีน็อตตัวเดียวนะครับอันนี้เวลาเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนซื้อน็อตผมแนะนำซื้อเผื่อให้ยาวแล้วก็ซื้อตัวเมย์เพิ่มด้วยล็อกสองชั้นแบบนี้นะครับ นี่สองชั้นได้แบบนี้ อ่ายิ่งดีเลยนะครับแบบนี้นะฮะหนาแน่นคงทนอ่าปลอดภัยด้วยแล้วก็อุ่นใจนะครับ คนบ้าอะไรใช้เหล็กหนาขนาดนี้ ผมเน้นบรรทุกขับรถผมแล้วก็เน้นใช้งานเอาแข็งแรงยาวๆปลอดภัยดีกว่านะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเวลาประกอบเข้าแล้วเดี๋ยวรูนี้ผมจะมาเจาะสไลด์เพิ่มทีหลังแต่ตอนนี้อยากใส่เข้าไปให้มัน ดูทรงรถตัวเองก่อนครับว่าจะเพิ่มอีกไหมหรือว่าควรจะลดลงไปอีกหน่อยไหมหรือมันยังความสูงยังไม่โดนใจจะสูงอีกไหมหรือยังไง นะครับ โอเค ไปดูกันครับ หลังจากที่ ทำเสร็จไปแล้วใส่ไว้ก่อนข้างหนึ่งจะดูความแตกต่างก่อนนะเอาไม่แรงงวง ยังไม่ได้ขยับรถยังไม่ได้เลื่อนไปไหนเลยนะ ดูความแตกต่างก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันพร้อมๆกันนะครับว่าความแตกต่างเป็นยังไงบ้างนะครับ จากของเดิมต้องบอกก่อนของเดิมอยู่ที่ นิ้วครึ่งความห่างนะครับระหว่างคิ้วตัวถังรถนะครับถึงหน้ายางนะครับผมอยากให้สูงขึ้นอีกหนึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะต้องเป็นสองนิ้วครึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ
เพื่อเป็นการรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ กดไปที่ อี พี สอง ต่อกันเลยครับ ไปเลยครับ